สวัสดีค่ะพี่ๆทำอะไรกันอยู่ทำอะไรกันอยู่คะทำอะไรกันอยู่
กำลังคุยกันเรื่องโปรเจกต์ของอาจารย์แบงค์นะคะ
ใช่ project Final ไหม
ใช่เลย
เหมือนกันเลย เอ็มนั้นได้หัวข้อมาเยอะมาก แต่ว่าเอ็มน่ะยังไม่ได้ข้อมูลเลยเอ็มอ่ะได้หัวข้อ gen อ่ะ
ใช่ไหมหนูกำลังทำ
เอาจริงดิ
โปรเจกต์นี้เลย
เอาเหรอพวก generation นะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยงั้นอธิบายให้ฟังหน่อยขออนุญาตนั่งร่วมทีมนะคะพี่ๆโอเคอุ้ยนี่ดีนะที่เนี้ยต้นไม้ก็เยอะ
ได้เลยตามสบายตามสบาย Generation น่ะ Generation น่ะแบ่งออกได้5ช่วง Generation นะคะหนึ่งเลยคือ Baby Boomer จุดเด่นของเขาเป็นกลุ่มที่เติบโตหลังสงครามโลกครั้งที่สองพฤติกรรมก็คือมุ่งเน้นความมั่นคงทางการงาน
ค่ะ อือฮึ
2 Generation X จุดเด่นคือของคนกลุ่มนี้คือเติบโตในช่วงการเข้าสู่ยุคดิจิทัลเบื้องต้น
ค่ะ
พฤติกรรมก็คือชอบความเป็นอิสระ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะกลุ่ม Generation Y คือกลุ่มที่3เติบโตกับการใช้อินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
พฤติกรรมเลยเปิดกว้างต่อการเปลี่ยนแปลงชอบแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆ
ค่ะ
ค่ะสี่เลย Generation Z จุดเด่นของเขาคือเติบโตมาพร้อมกับการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบ
อือฮึ
พฤติกรรมก็คือมีความชำนาญการในการใช้เทคโนโลยี สุดท้ายเลยคือ Generation Alpha จุดเด่นเลยก็คือเป็นกลุ่มที่เกิดในยุคที่มีดิจิทัลเทคโนโลยีก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเหมือนในยุคนี้เลยค่ะ
นี่คือกลุ่มใช่ไหมกลุ่มถ้าอย่างคนที่เกิดยุคนี้คือ generation
ใช่
Alpha ใช่ไหม
Alpha ใช่
พี่ขออีกหัวข้อหนึ่งได้ไหมมีจะใครจะตอบได้บ้างแบบ
ได้ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงสำหรับคนในยุค millennial อ่ะ
Millennium เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ในด้านการทำงานนะคะ เขาจะเน้นแบบให้ work life balance กับชีวิตค่ะ เขาจะแบบเน้นการแบบว่าตัวอย่างในการทำงานของเขาคือทำงานที่ไหนก็ได้ทำงานอยู่บ้านก็ได้อะไรประมาณนี้ แต่
อืม
ในด้านของการใช้เทคโนโลยีนะคะ เขาจะแบบใช้แอปพลิเคชันในการตอบสนองชีวิตของเขาค่ะ แต่การชีวิตของเขาคือ พวกถ้าเกิดว่าทำงานเขาก็จะทำงานผ่านซูมถ้าสั่งอาหารเขาก็สั่งผ่านออนไลน์
อื
ซื้อของผ่านออนไลน์อะไรประมาณนี้
มอื ม
ด้านการศึกษานะคะ
โอ้
ด้านการศึกษาจะเป็นเขาจะเรียนรู้นอกกรอบ
อืม ค่ะ
เรียนรู้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็เพื่อพัฒนาตัวเองตลอดชีวิตค่ะ ในยุคนี้นี้จะเกิดในปีพศ
อ๋อ
1981 ค่ะ ถึง 1996 ค่ะ แต่ว่าเอ็มอยากรู้อย่างหนึ่งคือ ในยุคปัจจุบันนะคะเกิดว่าเราแบบอยากพัฒนาไปอยู่ยุคสีเขียวเศรษฐกิจสีเขียวนะ
เศรษฐกิจสีเขียว
ใช่ค่ะทำยังไงคะพี่ยุค
เงิน
ค่ะ
ก็คือการนำแนวคิดเศรษฐกิจสีเขียวมาประยุกต์ใช้ในภาคธุรกิจ จะส่งผลที่ดีทั้งต่อสิ่งแวดล้อมและภาคสังคมในหลายด้าน โดยเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อมและสังคมอย่างยั่งยืน ตัวอย่างผลกระทบที่เห็นได้ชัดได้แก่1นะคะ ลดการใช้ทรัพยากรและพลังงาน ธุรกิจที่นำแนวคิดเศรษฐกิจสีเขียวมาใช้มักจะมีการปรับปรุงกระบวนการการผลิตสื่อเพื่อลดใช้การทรัพยากรธรรมชาติ และพลังงานเช่น การนำเทคโนโลยีที่ประหยัดพลังงานมาใช้ หรือการปรับเปลี่ยนวัสดุในการผลิตสามารถ นำมารีไซเคิลได้ค่ะ
อืม
ข้อ 2 นะคะ การสร้างสังคมที่มีความเท่าเทียมและยั่งยืนค่ะนอกจากด้านสิ่งแวดล้อมแล้ว แนวความคิดเศรษฐกิจสีเขียวยังเน้นการพัฒนาสังคมที่ยั่งยืน โดยที่ธุรกิจใช้แนวคิดนี้ จะให้ความสำคัญกับสวัสดิการของพนักงานชุมชน
อ๋อ ใช่ไหม
และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียร่วมกันค่ะ เช่น การจัดหาวัตถุดิบจากแหล่งที่ยั่งยืน และมีการจ่ายค่าตอบแทนที่เป็นธรรม ซึ่งจะช่วยลดความเหลื่อมล้ำในสังคมและเสริมความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจค่ะ
ใช่
ต่อจากหัวข้อนี้นะคะ มันจะเป็นอุปสรรคในประเทศที่กำลังจะพัฒนา
สี
เศรษฐกิจสีเขียว
อ๋อนอกจากเรารู้สิ่งที่เขาจะทำแล้วเรายังมารู้อุปสรรคอีกว่า
มีอุปสรรค ในประเทศที่กำลังพัฒนา
มัน ไม่ได้ราบรื่นใช่ไหมในการที่จะทำธุรกิจสีเขียวใช่
ใช่ค่ะ
การปรับตัวใช่ไหมคะ
ไหม มันเป็นการปรับตัวได้ไหมพี่ยุอ๋อ
ใช่ ประเทศที่กำลังพัฒนาจะเผชิญกับปัญหากับอุปสรรคที่มีข้อจำกัดด้านทรัพยากรและเทคโนโลยีของประเทศที่กำลังพัฒนา
ค่ะค่ะ
จะขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติ
อืม
และก็เทคโนโลยีที่จำเป็นในการเปลี่ยนแปลง ไปสู่เศรษฐกิจสีเขียว เช่น
อืม
พลังงานหมุนเวียน
ค่ะ
ที่โครงสร้างพื้นฐานที่มีประสิทธิภาพทำให้ไม่สามารถลงทุนในนวัตกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสีเขียวได้
ใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวอย่างจะยกตัวอย่างให้นะคะ หลาย ๆ ประเทศในแอฟริกามีข้อจำกัดด้านการเงิน การลงทุนที่สร้างโรงไฟฟ้า เพื่อใช้ พลังงานแสงอาทิตย์ได้ แต่เขาจะไม่มี
อ๋อคือเขา
เขาอยากไอ้นั่น
ไม่มีเงินทุน
เงิน
ใช่
ด้าน
ทุน
ใช่เขาอยาก
นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำแต่
แต่
เขาจะ
เขาทำไม่
จริงๆเขา
ไม่มีเงินทุน
ได้เออ
อยากทำโรงงานที่ผลิตกระแสไฟฟ้าจาก
ใช่
เพื่อ
พลังงาน
ใช่
ทดแทน
แสงอาทิตย์ใช่ไหม
ใช
ใช่ค่ะ
่
อ๋อแต่ว่าประเทศนี้คือเขายังไม่มีเงินทุนในส่วนนี้นี่คืออุปสรรคของเขา
เพื่อจะใช้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค
ข้อสองนะคะ เขาจะพึ่งพาอุตสาหกรรมที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเลย เพราะประเทศที่กำลังพัฒนา จะพึ่งพาอุตสาหกรรมที่ใช้ทรัพยากรธรรมชาติในการก่อให้เกิดมลพิษ เช่น การทำเหมืองแร่ การผลิตไฟฟ้าจากถ่านหิน ซึ่งเปลี่ยนแปลงได้ยากเนื่องจากมันเป็นแหล่งรายได้ของเขา
ใช่ อันนี้เอ็มเคยได้ยินอยู่ในการทำเหมืองแร่จริงๆแล้วน่ะมันคือแหล่งรายได้มหาศาลไม่ว่าทั้งเป็นนายทุนแล้วก็ทั้งแรงงานแต่มันส่งผลกระทบต่อชีวิตของคนรอบด้านภาคเราก็ยังมีเข้ามานะ
ใช่ ค่ะ ตัวอย่างอินโดนีเซีย พึ่งพาการส่งออกถ่านหินอย่างมาก ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการเปลี่ยนแปลงในการใช้พลังงานที่สะอาดมากที่สุดค่ะ
อืม ใช่เพราะว่า
ค่ะอยากรู้เกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อ
เนี่ยอย่างของเอ็มเพิ่งทำ project Final ไปเกี่ยวกับว่าเงินเฟ้อเอ็มก็เลยอยากจะขอแบ่งปันเพื่อตอบแทนที่พี่ๆน้องๆให้ความรู้กับเอ็มใช่ไหมอย่างภาวะเงินเฟ้อเนี่ย ตามทฤษฎีที่เอ็มได้ไปศึกษามาเขาบอกว่าเงินเฟ้อคือภาวะเศรษฐกิจที่ ระดับสินค้าและบริการมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ต่อเนื่องยังไงคือถ้าเราพิจารณาแบบว่าเหมือนค่าของเราเนี่ย คือจากเดิมเราเคยมีเงิน 20 บาท
เรากินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวได
เรากินก๋วยเตี๋ยวได้ห้นึ่งชาม
ได้
อืม
เงิน 20 บาท เรากินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้นะ
ไม่ได้
ใช่
เราต้องกินก๋วยเตี๋ยวถึงชามละ 40 บาท ไหนจะค่าน้ำอีก นี่คือจุดที่มันจะชี้ให้เห็นถึงภาวะเงินเฟ้อ ถ้าเป็นแบบนี้เอ็มยังมองเลยว่าอีก 10 ปีข้างหน้าเราจะไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวชามละ100เลยนะ
น่าจะ
มันเป็น
ใช่ไหม
ร้อยใช่
ไปได้นะคะ
ใช่ค่ะนี่
น่าจะใช่น่าจะ
ไม่ถึงสิบปี
คือ
ใช่
ใช่
ใช่นี่คือเขาบอกว่าเงินเฟ้อที่เรากำลังเผชิญกันอยู่
มันเป็นไป
แต่ว่าพี่ๆรู้ไหมว่าเงินเฟ้อมันก็มีข้อดีนะ มันอาจจะดีไม่เยอะ
ยังไง
แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าภาวะเงินเฟ้อนิดๆหน่อยๆเนี่ย มันจะทำให้เศรษฐกิจมีการกระตุ้น เพราะว่ามันจะช่วยสร้างแรงจูงใจให้กับผู้ผลิตมีการเพิ่มทุนใช่ไหมเพราะว่าเหมือนเงินมันเยอะขึ้นอ่ะ
อืม
เราก็อยากลงทุนเพิ่มเงินเฟ้อคือเราบอกอยู่แล้วว่า สินค้าแพงจำนวนเงินเท่าเดิมแต่ได้สินค้าลดลงใช่ไหมมันสะท้อนเศรษฐกิจว่าเศรษฐกิจเติบโตนะ
แพงเพิ่ม
เอาจริง ๆ เรามองเงินเฟ้อเหมือนเศรษฐกิจมันแย่ไหมเศรษฐกิจมันเติบโต รู้สึกว่าเรามีเงินเยอะ ผู้บริโภคจับจ่ายใช้สอยใช่
มันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเนาะ
และทีนี้ผู้ผลิตเพิ่มกำลังการผลิต เพราะว่า เงินมันต้องจ่ายออกไปเยอะๆ คือเขาเรียกว่าเงินเฟ้อ แต่ทีนี้เรามาดูเงินฝืดมันต่างกันยังไง เงินฝืดก็คือ ภาวะที่ระดับสินค้าและบริการต่ำลงอย่างต่อเนื่อง ลดลงขาดทุกกำลังอ่ะ เงินเฟ้อเรามีกำลังที่จะหาที่กำลังที่จะจ่ายแต่ว่า เงินฝืดคือ อัตราเงินเฟ้อมันติดลบมันไปต่อไม่ได้นะคะ ทุกคนจะสงสัยไหมว่า เงินเฟ้อ กับเงินฝืดมันใกล้กันไหมทีนี้ เอ็ม เห็นข้อเสียของเงินฝืดก็เลยจะมาเล่าให้พี่ฟังว่า ข้อเสียของเงินฝืดมันสะท้อนภาวะเศรษฐกิจถดถอย เศรษฐกิจมันย่ำแย่ลงไปอะอะไรมันก็ขับเคลื่อนไม่ได้ เมื่อมันขับเคลื่อนไปต่อไม่ได้ มันก็จะเป็นขึ้นสู่สภาวะ ของการเป็นเงินฝืด ความต้องการซื้อของผู้คนลดลง ไม่ไปไม่ออกจากบ้านไม่จับจ่ายอ่ะ เราไม่มีกำลังเราไม่จ่ายนี่คือเขาเรียกเงินฝืดแล้วนะ แล้วทีนี้ใช้จ่ายน้อยลงกำลังการผลิตลดลง แรงงานลดลง ใช่ธุรกิจปิดตัวลง นี่คือก็ภาวะเงินฝืดเหมือนกัน ไทย ติดอันดับเงินเฟ้อน่ะอยู่ที่อันดับที่ 7 ของโลกเลยนะ บ้านเรานะประเทศไทยติดอยู่อันดับของโลกซึ่งจาก 130 ของเขตเศรษฐกิจ แต่เขาบอกว่ามันมีประเทศหนึ่งเอ็มจะยกตัวอย่างให้เพื่อนฟัง มันมีประเทศหนึ่งที่ภาวะเงินเฟ้อสูงมากนั่นคือเวเนซุเอลา เงินเฟ้อของเขาพุ่งขึ้นถึง 404%ซึ่งเทียบของไทยไทยแค่ 0.25 เราว่าเราแย่แล้ว เขาแย่ยิ่งกว่าเราอีก เห็นไหมว่าผลกระทบมันเกิดขึ้นกับเราเยอะแยะมากมายเลย จริง ๆ ทีนี้เราก็จะต้องปรับตัวแล้ว เมื่อประเทศเรามันมีภาวะเงินเฟ้อเข้ามาแทรกใช่ไหมการใช้จ่ายของเรามันเกิดปัญหา สิ่งที่เราก็ต้องปรับตัวจากตรงนี้ก็คือการใช้จ่ายที่ต้องควบคุมตัวเอง ใช่ไหมจะทำให้เราได้เรียนรู้ว่าการจะใช้จ่ายจากนี้ต่อไปเราจะวางแผนกันยังไง
แล้วของพี่พาล่ะของพี่พามีไหม
เออของพี่อ่ะเออ
ของพี่เหรอ
ใช่พี่ได้อะไรอ่ะ
ได้ หัวข้อการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะคะ
อืม
ก็เลยอยากจะมายกตัวอย่าง จากประวัติศาสตร์จากอดีตนะคะ ประวัติศาสตร์โลกจารึกความโหดร้ายความไม่เท่าเทียมกันในภาคสังคม คือเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวนะคะ เมื่อปีพ.ศ. 1933 ชาวยิว 9 ล้านคนอาศัยอยู่ทั่ว ทุกประเทศในทวีปยุโรปนะคะ บางประเทศก็รับรองความเท่าเทียมของชาวยิวภายใต้กฎหมาย ซึ่งคนเหล่านี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมเด่นๆในแต่ละด้าน โดยเฉพาะทางยุโรปตะวันออก พวกชาวยิวจะถูกแบ่งออกอย่างเข้มงวด นะคะ และจะถูกอ้างว่าเป็นชาวยิวที่นำโรคระบาด มาสู่ประเทศแล้วก็อาชญากรรมเข้ามาสู่ชุมชนของพวกเขา พอมาถึงอดอล์ฟฮิตเลอร์เนี่ยเป็นพรรคของนาซี นะคะ ได้ทำการต่อต้านยิว เพื่อจะเปลี่ยนเข้าไปสู่การล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว แต่ก่อนที่จะล้างเผ่าพันธุ์เขาก็เอาชาวยิวเนี่ยเข้าไปอยู่ในค่ายกักกัน โดยคนที่ถูกเข้าไปเลือกเข้าไปเนี่ยชาวยิวเนี่ยจะถูกย่ำยีศักดิ์ศรีเป็นกระบวนการถูกบังคับให้ใช้ชีวิตอย่างโสมม
อ
นะคะ
ื
หลายคนถูก
ม
สลักตัวเลขและก็ระบุตัวตนและโกนผม
น่ากลัว
ขาดแคลนอาหารสภาพที่อยู่ในค่ายในแออัด
เหมือนไอ้นั่นไหม
การทำงานก็จะหนัก
เหมือนที่เขาหนีมานะ
และการขาดอนามัย
อืม
นำไปสู่การแพร่เชื้อโรคระบาดแล้วก็เสียชีวิตเป็นหมื่น และการทรมานชาวยิวที่ถูกกระทำเนี่ยอย่างความโหดเหี้ยมนะคะ เป็นค่ายที่มีความสยดสยอง
มัน นั้นมันเป็นขังมันที่ขังคุกของชาวเขาเอาไปขังอะค่ะแล้วก็มันเป็นที่แคบๆเขาให้คนแบบ
อืม
ในชั้นหนึ่งให้ประมาณ150คนที่ไปอยู่ในตรงนั้นแล้ว แบบทรมานอะ
ขณะนั้นชาวยิวเขาก็ยังลุกขึ้นมาต่อต้านนะคะ ชาวยิว6 ล้านคนเนี่ยถูกฆาตกรรม และอีกหลายล้านคนนะถูก
โอ้ 6 ล้านเลยเหรอ
6 ล้านเลยเห
ยิง
6 ล้าน
รอพี่
ใช่ค่ะ6 ล้าน 6 ล้านคนนะคะเอ๊ะแล้วอีกหลายคนนะถูกยิงแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในชุมชนครอบครัวเขาจะถูก ฆ่า แล้วก็ ส่วนคนที่รอดชีวิต ก็จะอพยพไปอยู่ในเมืองต่างๆ เช่นประเทศอิสราเอลอย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้พี่พอพี่มาศึกษาเรื่องนี้แล้วก็มารู้เรื่องนี้ก็เลยเกิดความคิดอยากจะถามน้องๆว่าเราพอจะมีวิธีการ ที่จะทำ ส่งเสริมหรือผลักดันในเรื่องสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานเนี่ย
อืม แล้ว
เราจะทำอย่างไร
ส่วนมากนักศึกษายุคมิลเลนเนียมเนี่ยนะพี่
อืม
จะสามารถส่งเสริมในด้านการ ผลักดันด้านสิทธิมนุษยชนพื้นฐานเนาะได้หลายอย่างนะ
อืม
มีผู้เชี่ยวชาญเนาะให้ทางด้านเทคโนโลยี ความเข้าใจในการสื่อสารออนไลน์เนาะมีอยู่2ตัวอย่าง ที่กลุ่มที่พร้อมที่จะพัฒนาด้านเทคโนโลยี ก็คือเขาจะใช้การสื่อสารสังคมออนไลน์ เพื่อการรณรงค์ของเขาก็คือเพื่อการเผยแพร่เนาะเพื่อว่าเกี่ยวกับประเด็นสิทธิมนุษยชนเนี่ยการรณรงค์เพื่อสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเนาะอ่านผ่าน ไปในทาง แพลตฟอร์ม
ต่างๆใช่ไหม
ต่างๆ เช่นทวิตเตอร์อย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าเฟซบุ๊กไหมอ่าโอเค
หรือว่า Facebook ใช่ไหม
ใช่ใช่
อันที่เพจได้เยอะ
ใช่ใช่ใช่
มันก็
แฮชแท็ก
ใช่
มีอิทธิพลนะ
ต่างๆเลย
ใช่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 
แบบพวก อย่างเช่น free speech อะไรประมาณเนี้ย
อืม
แล้วก็กลุ่มที่สองนี่ก็คือจะเข้าร่วม กิจกรรมหรือประท้วง ที่มีความหมายว่า อย่างพวกเราเนาะเป็นนักศึกษาอย่างเงี้ย เข้าร่วมกิจกรรมที่แบบเป็นเชิงรุกได้ อย่างเช่นเราก็จะไปแบบว่าประท้วงหรือในพวกชุมชนอ่ะเราจะประท้วงในเรื่องสนับสนุนในเรื่องการศึกษาใช่ไหมล่ะมนุษยชนของเรา เช่นการรณรงค์สิทธิ เสมอภาคเนาะทางเพศ
อืมความเสมอภาคใช่ไหมใช่ใช่
เสมอภาคทางเพศ
เหมือนที่เขากำลังประกาศกันใช่ไหมอยู่ทุกวันนี้ใช่
การต่อสู้อ่ะ การต่อสู้ลัทธิศึกษาต่างๆอ่ะ
อืมอืม
อย่างเช่นการเข้าร่วมการประท้วงเพื่อสิทธิของ นโยบายในด้านการศึกษา
อืม
ในแต่ละประเทศอย่างนี้แหละก็จะอยู่ในประมาณนี้ค่ะ
นี่ถือว่าเราโชคดีมากเลยนะที่เราไม่รู้หรอกว่าในยุคนั้นมีเราหรือยังแต่เหมือนจะมีเราแล้วแต่ว่าเราน่ะโชคดีมากที่ได้มาอยู่ในยุคนี้
เออ ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ อ่า ใช่ไหม ใช่ใช่
ยุคของเรามันถือว่าเป็นยุคที่ดีที่สุด ความรุนแรงมันไม่มีความรุนแรงมันลดลงเรา
ใช่ใช่
ค่ะ
อาจจะ
ดีนะที่เราเกิดอยู่ที่ประเทศไทยใช่ไหม
ถูกต้อง
ใช่
มันเป็นประชาธิปไตยเนาะ
มันอาจจะมีผลกระทบด้านเศรษฐกิจการใช้ชีวิตของเราแต่ว่าถ้าเราวางแผนเราดีๆยังไงเราก็อยู่รอดถึงแม้ว่าตอนนี้มันอาจจะมีอะไรแย่ๆแต่ถ้าเรามองถึงอย่างที่พี่พาเล่า
อืม ใช่ไหม ใช่ใช่
ประเทศอื่นเขา
มันน่ากลัวมาก
อืมเนาะใช่
หนักกว่าเรา
ถ้าเรา
ใช่
อีกนะ
อยู่ตรงนั้นเราจะใช้ชีวิตอยู่ไง เราจะอยู่ยังไงแบบเนี้ย
ใช่
นี่ไง
นี่คือ
ใช่
ต้องขอบคุณพี่ๆมาก
อืม
ขอบคุณทุกคนที่เรามาแชร์กันวันนี้ เพราะว่าเราไม่ได้แค่ความรู้ แต่ความรู้เราจะสามารถส่งต่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ โอเคกันไหมเนี่ย เหนื่อยกันไหมเนี่ย
หมวยหิวแล้วอะ
โอเค
เหนื่อยแล้วใช่ไหม
อยากกินลูกชิ้นอ่ะ